กด Enter เพื่อ render ก็ใช่ใช่ไหมครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าการกด Enter เพื่อ render เนี่ยมันใช่การ render หรือไม่หรือมันทำงานยังไงนะครับไปลองดูกันเลยครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆแบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยนะครับการกด Enter เพื่อ render เนี่ยถามว่าใช่การ render ไหมมันก็คือการ render รูปแบบหนึ่งนะแต่มันเป็นการ render เฉพาะเอฟเฟกที่เราใส่ลงไป render เฉพาะเอฟเฟกเนี่ยมันต้องแยกไปถึงว่าเอาง่ายๆเลยละกันมัน render ที่เป็นสีแดงนะการกด Enter เนี่ยมัน render ที่เป็นสีแดงอย่างเดียว สมมุติไทม์ไลน์ของเราเนี่ยมีทั้งเหลืองทั้งเขียวทั้งแดงเนี่ยถ้าเกิดเรากด Enter อย่างเดียวเนี่ยมันจะ render แค่สีแดงนะมันจะ render แค่สีแดง สมมุติถ้าเกิดเรามีอย่างเงี้ยอย่างไทม์ไลน์ของผมตอนนี้นะมันมีทั้งเหลืองทั้งแดงเนี่ยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเลือก in และ out แค่ตรงนี้ in out อย่างเงี้ยแล้วเรากด enter เนี่ยเดี๋ยวผมกด enter ให้ดูนะ ตรงนี้ไม่มีสีแดงนะกด enter ไปเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันไม่ render ให้แต่ถ้าเกิดผม in และ out ตรงนี้ in ตรงนี้ out ตรงนี้แล้วผมกด enter นะนี่ครับผมกด enter ให้ดูเห็นไหมมัน render แล้วถ้าเกิดเรารอเนี่ยมันจะ render แค่สีแดงตรงนี้นะไอ้สีเหลืองนี้เนี่ยมันก็ยังเหลืองอยู่เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูได้เลยจะเสร็จแล้วเห็นไหมตรงนี้สีเหลืองมันก็ยังเหลืองอยู่แล้วตรงนี้ที่สีแดงเนี่ยมันเขียวแล้วเพราะว่ามัน render แค่สีแดงนะอันนี้คือหลักการทำงานของปุ่ม enter นะมันจะ render แค่สีแดงแค่นั้น ง่ายๆประมาณนี้เลยครับ